สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หน้าตาดีทั้งบ้าน ก้อง สหรัถ เปิดภาพครอบครัวสมัยยังเด็ก แฟนๆ แห่โฟกัส คุณแม่สวยมากจริงๆ แม้อายุจะล่วงเลยเข้าเลขห้าแล้ว สำหรับนักร้องนักแสดง ก้อง สหรัถ สังคปรีชา เจ้าตัวยังเป็นหนุ่มอมตะหล่อกระชากวัย อีกทั้งยังเป็นผู้ชายสายอบอุ่น เรียกเสียงกรี๊ดจากสาวๆได้ ไม่แพ้นักแสดงหน้าใหม่ๆ แฟนคลับต่างยกใจให้เป็นแถวเลยทีเดียว เนื่องจากวันแม่แห่งชาติปีนี้ ก้อง สหรัถโพสต์ภาพลง ไอ จี ส่วนตัว เป็นภาพตนยืนเคียงข้างคู่กับคุณแม่ กำลังอุ้มน้อง จากสีของภาพนั้นสามารถบอกความยาวนาน และการถูกเก็บรักษาได้เป็นอย่างดี ก้อง สหรัถเขียนแคปชั่นอวยพรคุณแม่ในวันแม่ปีนี้ว่า แม่อุ้มเกณฑ์ ก้องยืนข้างแม่ ขอให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส สุขกายสบายใจครับ เรารักแม่เสมอ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ที News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ